สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังตามหาไดโว่นะคะ ที่ใช้กับแบตเตอรี่หรือแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เรามานำเสนอเลยนะคะ ตัวไดโว่แบตเตอรี่ยี่ห้อ Onsen นะคะ ตัวนี้นะคะท่อนะคะจะเป็นท่อเหล็กนะคะ ชุบทองเหลืองนะคะ มีให้สามขนาดนะคะ มี หนึ่ง นิ้ว หนึ่งจุดห้า นิ้ว แล้วก็ สอง นิ้ว แล้วก็แถมตัวคีบแบตนะคะ อย่างดีนะคะ ให้ไปเลยในกล่องนะคะหนึ่งคู่ ตัวนี้นะคะคือมันจะดีอย่างนะคะคือมันจะแข็งแรงนะคะ ถ้าเราเป็นพลาสติกนะคะ ตัวนี้น่าจะแตกหักง่ายนะคะ แต่นี่คือจะเป็นแบบเหล็กชุบทองเหลือง มาดูวัตต์กันนะคะ เริ่มจาก สิบสอง โวลต์นะคะ มีให้เลือกนะคะ สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบสอง โวลต์ตัวนี้นะคะ อยู่ สามร้อย วัตต์ เนี่ยค่ะ ปริมาณนะคะ หกพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะคะ ส่งสูง สิบแปด เมตร ความเร็วรอบนะคะ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาที ต่อมามาดูตัว ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ ยี่สิบสี่ โวลต์ตัวนี้นะคะ สามร้อย วัตต์เหมือนกัน ปริมาณนะคะ อยู่ แปดพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะคะ ส่งสูง สิบแปด เมตรนะคะ ความเร็วรอบนะคะ จะอยู่ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเริ่มใช้งานกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราต่อจากแบตเตอรี่เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราลองท่อสองนิ้วให้ลูกค้าดูนะคะ ตัวนี้นะ นี่นะคะ ของยี่ห้อ Onsen นะคะ ท่อสองนิ้วนะคะ สิบสองโวลต์นะ สำหรับใครนะคะ ที่อยากได้ปริมาณน้ำที่มากๆนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ท่อสองนิ้วออกมาเลย ก็จะได้น้ำปริมาณที่เยอะมากเลยนะคะ เวลาส่งน้ำไกลๆก็ใช้ตัวนี้เลย ต่อจากนี้นะคะ เราจะลองกับท่อหนึ่งนิ้วนะคะ ตัวพวกนี้นะคะจะเหมาะกับอ่า เราจะทำน้ำพุไม่ก็รดน้ำต้นไม้นะคะ เหมาะมากๆนะคะ เพราะว่าน้ำพวกนี้นะคะ มันจะได้เยอะนะคะ แล้วมันก็ไปไกลด้วยนะ นี่เลย นี่นะคะ ท่อหนึ่งนิ้วนะคะ มันจะไปได้ไกลนะคะ เหมาะรดน้ำต้นไม้อย่างที่บอกนะคะ ไม่ก็อ่าทำบ่อน้ำพุนะคะ เราก็ใช้แบบพวกแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องเปลืองไฟฟ้านะคะ โดยใช้แบตเตอรี่ได้นะ จากนี้นะคะเราก็จบการรีวิวประมาณนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ มี สิบสอง โวลต์กับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ สนใจสั่งซื้อยังไงนะคะ ก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ